สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะยำกบนาเนาะ ยำแบบเมืองเหนือนะเจ้า อันนี้ก็กบนาคั่วไส้เสร็จเรียบร้อย ก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำ มาดูในส่วนของเครื่องยำเนาะ ข่ามาฟักบางๆ แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะเจ้า ตามด้วยหอมบัว หอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักแพวนะเจ้า มาหั่นมาซอยเนาะ เรียบร้อยก็เอาบะแขว่นมาตำนะเจ้า เทใส่รวมกันไปเลยนะเจ้า มาดูในส่วนของต้มกบกันเนาะ ขมิ้นใส่ครกลงไปเลยนะ ตามด้วยกระเทียมกะปินะเจ้า มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยเป็นหน้าเต๋าเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแกงที่ตำตะกี้ใส่ลงไปเนาะ ทุบตะไคร้ใส่ลงไปหนึ่งหัวนะเจ้า ตามด้วยกบนานะเจ้า คราวนี้ก็มาต้มจนสุกจนเปื่อยนะเจ้า สุกเปื่อยดีแล้วก็มาปรุงรสด้วยพริกป่นนะเจ้า รสดีเล็กน้อย ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยสะป๊ะเครื่องที่เราหั่นซอยตะกี้ใส่ลงไปเลยนะเจ้า เกลือป่นเล็กน้อยเนาะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ยำกบนาแบบเมืองเหนือเจ้า